สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเฟิร์สนะครับจากช่อง The Peak ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในรายการสไตล์พีคๆนะครับ ผมจะมาพาไป vlog นะครับกับสถานที่ต่างๆเนาะพาไปถ่ายรูปต่างๆ วันนี้ครับเราอยู่กันที่พัฒนาการนะครับ แล้วก็มีเพื่อนผมอีกเช่นเคยนะครับ มันก็คือปั้นนะครับอ่า ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงข้ามสถาบันเทคโนโลยีไทย-ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นมหาลัยเนาะของเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานด้วยครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนพัฒนาการนะครับ ให้กลายเป็นญี่ปุ่นกันที่หน้ามองผมนี่แหละ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ ก็สำหรับการแต่งกายนะครับสำหรับการมาถ่ายแบบโทนญี่ปุ่นนะครับ ก็อยากให้ปั้นมาแนะนำหน่อยว่าเราควรแต่งกายมายังไงดี
ได้ค่ะ ก็การแต่งกายถ้าเกิดว่าอยากให้มันได้โทนญี่ปุ่นเนี่ยแนะนำให้แต่งตัวแนวสีแบบว่า clean clean plain plain หน่อย เน้นแบบว่าสีพื้นๆเรียบๆอาจจะมามี detail เป็นพวกแบบลายสก๊อตนิดๆหน่อยๆเผื่อแบบว่ามันจะแบบจืดไปอะไรอย่างงี้ มันก็ช่วยได้ให้ดูแบบเออมีความเป็นญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือ ใครที่แบบคิดไม่ออกลองไปหา search ในอาจจะเป็น Shopee หรืออะไรเงี้ยครับ
เออ Shopee หรือแบบดู ref ใน Pinterest อะไรเงี้ย
ใช่เป็นอ่านักเรียนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ชุดนอนไม่ได้นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนักเรียนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ ก็ลองดูในกันได้ใน Shopee ส่วนสปอนเซอร์ท่านไหนอยากส่งมาให้รีวิวก็หรือถ่ายรูปนะครับ ก็ส่งก็ตาม contact มาที่ด้านใต้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราควรจะถ่ายรูปกันยังไงดีนะครับ มีเทคนิคอย่างไรไปชมกันครับ ก็หลังจากที่เราแนะนำ ชุดแต่งกายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะผมก็ขอมาแนะนำนะครับเซตเลนส์เนาะที่ผมจะมาใช้ในวันนี้ครับ ก็คือเจ้าตัว Sony นะครับ ห้าสิบห้า มิล Zeiss ครับ ซึ่งเป็นเลนส์ช่วงระยะ normal นะครับทำให้เวลาเราถือถ่ายอะครับ มันค่อนข้างจะโอเค ระยะไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปนะครับ ที่สำคัญมีการเบลอหลังที่สวยงาม ก็เทคนิคแรกนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือ พยายามให้เห็นท้องฟ้าเนาะเพราะว่า ในกรุงเทพของเราครับ ก็มีความที่รกมากๆนะครับกับกับสายไฟต่างๆอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พยายามงัดครับขึ้นข้างบนให้ท้องฟ้าครับ มันดูโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยไปปรับท้องฟ้าเอาครับ โอเคหนึ่งสองสาม โอเคอีกรูปนึงครับหนึ่งสองสาม หรือพื้นตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะมีความถามว่าญี่ปุ่นไหมก็ไม่ได้ญี่ปุ่นขนาดนั้นนะครับ แต่เราก็สามารถให้ถ่าย เห็นตัวพื้นได้เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะโอเคครับ สามารถไปแต่งสีได้นะครับ อ่ามา เราก็ถ่ายให้เห็นแบบเป็นยาวๆเลย เราจะได้เห็นความเบลอด้วย โอเคหนึ่งสองสามรูปครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกรูป หนึ่งสองสาม ก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราถ่ายกับเลนส์ ห้า ไปเนาะผมก็พบว่าในบางช็อตนะครับในบางซีนอ่ะผมรู้สึกว่ามันแคบไปนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น Sigma นะครับสามสิบห้ามิล เอฟ สอง ครับเดี๋ยว เราไปดู ต่อไปกันว่าผมจะถ่ายประมาณไหนแล้วกันครับ ก็สำหรับมุมนี้นะที่เราจะถ่ายก็จะมี feel แบบประมาณ นักเรียนนะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับมารอรถบัสนะครับอยู่ที่ป้ายรถบัสนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับทั้งที่จริงแล้วเราอยู่ประเทศไทยแล้วก็วันที่เรามาถ่ายนะครับมีอากาศที่ร้อนมากๆนะครับถึงประมาณสี่สิบองศากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับ อ่า โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เหรอ
ลองเอากระเป๋ามาแบบ วางก็ได้
ได้ใช่ไหม
โอเค ก็อย่าง prop นะครับแล้วก็จะมีพวกกระโปรงกระเป๋าก็สามารถเอามาใช้ได้เนาะ โอเคครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเปลี่ยนพัฒนาการนะครับเป็นญี่ปุ่นครับ ก็โดยเทคนิคนะครับก็พยายามหา background นะครับแล้วก็ foreground เนาะที่มีความแบบโปร่งๆใสๆนะครับคล้ายๆญี่ปุ่นหน่อยแล้วก็ สถานที่อ่ะค่อนข้างจะโอเคครับในการเปลี่ยนให้เป็นญี่ปุ่นเนาะก็เพราะว่ามันจะมีความเขียวๆนิดหน่อยนะครับกับรอบข้างแล้วก็มีตึกเนาะที่คล้ายๆญี่ปุ่นครับ ก็หลังจากที่ปั้นได้ดูรูปในวันนี้เป็นยังไงบ้าง รู้สึกโอเคไหมกับการถ่ายแนวญี่ปุ่นในวันนี้
ก็ โอเคนะภาพสวยเลยแล้วก็แบบว่าท้องฟ้าก็วันนี้ก็เป็นใจด้วยแบบว่าฟ้าโปร่งพอดีแต่ว่าเสียอย่างเดียวคืออากาศแบบร้อนมากแบบ
อ่า ใช่ครับ ร้อนแบบร้อนร้อนจริงๆนะครับ
ร้อนจริงใช่
ใช่ ก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาถ่ายนะครับได้ที่ลอง Google Map ครับสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นเนาะแล้วก็หาที่จอดแถวนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปถ่ายได้เลยเนาะเป็นฟรีสถานที่ครับเข้าไปได้เลย แล้วก็ใครนะครับที่สนใจการแต่งภาพเนาะสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ชมนะครับในคลิปหน้าครับก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับอ้อใครที่ อยากให้เราไปถ่ายที่ไหนเนาะก็คอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลยครับบ๊ายบาย
<laughs>